สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันเสาร์ที่สี่นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะฮะ หลายๆที่กำลังอากาศหนาวอากาศเย็นกำลังลดลงเรื่อยๆเลยนะครับ บอกเลยว่ารับลมหนาวนะครับ ต้อนรับปีใหม่แบบอย่างชัดเจนเลยก็ว่าได้นะครับ เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยนะพิเศษนะครับฮานอย vip ฮานอย ปกตินะครับเอาเป็นว่านะครับก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมนะครับเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันนะสำหรับวันศุกร์นะผลเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือนะครับค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณเตือนค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าเบิ้ลเบิ้ลจะมาเสาร์อาทิตย์อีกแล้วนะ มาเบิ้ลหน้ารอแล้วนะครับฮานอยพิเศษออกหนึ่งหนึ่งห้าสี่เจ็ดนะครับฮานอยปกตินะครับห้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งนะครับฮานอย vip สามหนึ่งแปดห้าสองนะครับส่วนชุดวินอาจารย์อยู่เขียนให้เหมือนเดิมนะครับลองเรามาดูกันว่าสำหรับแนวทางวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะเป็นนะครับ เอามัดรวมแบบนี้เลยนะครับอ่าหลายๆคนก็งงนะครับ อ่านี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับชุดวินชุดนักรบหลายๆคนก็ยังว่าชุดข้าวต้มมัดทำยังไงคะอาจารย์ที่จะเป็นชุดนักล่านะครับเพื่อที่จะไปลงทุนทุกฮานอยเนาะนะครับสามห้าเจ็ดเก้าสองสี่นะครับสามห้าเจ็ดเก้าสองสี่ก็วินเลยนะครับเป็นสามห้า สามเจ็ด สามเก้า สามสอง สามสี่อะไรประมาณนี้นะครับก็ซึ่งเอาตัวเด่นตัวรองของแต่ละฮานอยนั่นแหละมารวมกันนะครับเราจะมาดูแนวทางสำหรับวันนี้กันเลยนะครับแนวทางสำหรับวันนี้นะครับฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่นสามรองห้านะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองเก้านะครับแล้วก็ฮานอย วี ที อาจารย์ให้เด่นสองรองสี่นะครับเม็ดเดียววันนี้อาจารย์ให้อะไรดีนะครับสำหรับวันเสาร์วันเสาร์ก็ควรที่จะกันเบิ้ลเนาะเสาร์อาทิตย์เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นั่นแหละนะครับก็เราก็ระวังเบิ้ลให้มากๆนะครับตัวกันเบิ้ลนะครับกันเบิ้ลเลยนะครับกันล่าเบิ้ลได้เลยนะครับแล้วก็นะครับเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวล่าเจ็ดนะนะครับเม็ดเดียวล่าเจ็ดนะครับเม็ดเดียวล่าเจ็ดนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับแนวทางสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงรวยปังๆแล้วก็นะครับเดือนนี้เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วลมหนาวมาเยือนแล้วนะครับเป็นสัญญาณบอกว่านะครับปีเก่าจะ ลาเราไปแล้วเราก็ต้อนรับปีใหม่แล้วก็ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์อาร์มขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ